เอ็งจะเสนอขายก็ขาย แต่ข้าจะซื้อหรือไม่ซื้อมันก็เรื่องของข้า เอ็งจะมาทำอย่างนี้ไม่ได้ ข้าคืออินเดียนะ ประเทศมหาอำนาจชาติหนึ่งเหมือนกันนะบนโลก around the world นี้ เอ็งจะมาทำตัวอย่างนี้ไม่ได้นะบรักทรัมป์ซึ่งโมดีนะครับ ประธานาธิบดีของประเทศอินเดียได้ตอกกลับประธานาธิบดีทรัมป์แบบค่อนข้างที่จะตึงกันเลยทีเดียวนะครับ เรื่องความเห็นที่ทรัมป์นั้นจะเข้ามาขาย F-35 ครับ แต่ทว่าก็มีเอาเรื่องต่างๆนะครับ มาบีบกดดันประเทศอินเดีย เพื่อที่จะให้อินเดียนั้นนะครับ ย้ายฝั่งนะครับไปอยู่กับประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็ไปซื้อ F-35 ของเขานะครับ แต่ดูเหมือนว่าทางประธานาธิบดีหรือว่าทางประเทศอินเดียเนี่ยเขาจะไม่มองอย่างนั้นครับ ซึ่งปัญหาอะไรต่างๆที่ทรัมป์บอกว่าเฮ้ยซื้อของเราสิเดี๋ยวเราจะช่วยนู่นช่วยนี่ช่วยนั่นนะครับดูเหมือนว่าอินเดียเขาไม่ค่อยจะแยแสกันมากเลยทีเดียว แล้วไอประธานาธิบดีอินเดียเนี่ยเขาจะว่ายังไงกันบ้างนะครับ แล้วก็ทรัมป์นั้นเสนอที่จะช่วยอะไรกันบ้าง เดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนอื่นแอดก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่า เรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นการรายงานของ Hindustan Times ครับได้มีการรายงานนะครับถึงประเทศอินเดียที่ได้มีการตอกกลับนะครับต่อหน้าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับว่าจะช่วยเรื่องข้อพิพาทชายแดนกับจีนกันนั้นหรืออะไรประมาณนี้นะครับซึ่งการประชุมระหว่างทรัมป์และก็โมดีนะครับประธานาธิบดีทรัมป์นั้นได้มีการแสดงความหวังครับต่อความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกาและก็ประเทศจีนครับและพร้อมที่จะเสนอตัวครับเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยปัญหาชายแดนระหว่างอินเดียกับประเทศจีนนะครับซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นข่าวกันสักเท่าไหร่นะครับว่าอินเดียกับจีนเนี่ยเขามีปัญหาอะไรกัน แต่ถ้าว่าประเทศอินเดียกับประเทศจีนนะครับตรงบริเวณชายแดนนะมันจะมีทหารที่อยู่บริเวณชายแดนนะเขาแบบหึ่มหึ่มกันอยู่ตลอดเวลานะครับบางวันก็มีการโปรยลูกตะกั่วไปให้อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งนึงก็โปรยลูกตะกั่วกลับมานะครับบางทีก็มีไอ้ปืนครกปืนคอหรือว่าแม้แต่ขีปนาวุธเล็กๆน้อยๆนะครับมีการเสิร์ฟแลกกันไปแลกกันมาอยู่บ่อยครั้งนะครับเพียงแต่ว่าข่าวมันไม่ออกเท่านั้นเองนะครับโดยที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกานะครับได้มีการเดินทางเข้ามานะครับตอนที่เอา F-35 มาขายนั่นแหละแล้วก็มาคุยกับทางประธานาธิบดีของประเทศอินเดียนะครับบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวสหรัฐนะจะมีวิสัยทัศน์แบบนี้นะครับเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในอนาคตของสหรัฐอเมริกาและก็จีนนะครับโดยจีนนั้นก็คือเป็นผู้เล่นที่สำคัญมากที่สุดในโลกเลยนะปัจจุบันนี้ นอกจากนี้ครับอเมริกานั้นยังเสนอบอกว่าเฮ้ยโมดีเชื่อดิชูซื้อ F-35 ของแอดนะเดี๋ยวแอดเนี่ยจะช่วยเคลียร์ประเด็นปัญหาชายแดนของเอ็งกับจีนอีกด้วยแล้ว มันจะทำได้หรือบักทรัมป์ไหนจะจบสงครามกับปูตินยังต้องให้พี่สีจิ้นผิงเข้าไปช่วยคุยด้วยเลยอันนี้ก็น่าสนใจนะครับซึ่งเมื่อโมดีคิดอย่างนั้นแหละโมดีก็เลยบอกเป็นนอกๆในๆไปนะครับว่าเอ้ยอย่ามาพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวเราเคลียร์กันได้กับจีนเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับอินเดียอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าว่าทรัมป์นั้นก็ยังแสดงความมองนะครับที่มองออกไปในแง่ดีบอกว่าความสัมพันธ์ในอนาคตน่ะทรัมป์คิดว่าเราเนี่ยจะมีความสัมพันธ์ที่ดีมากนะกับจีนผมอยากจะเข้าร่วมประธานาธิบดีสีได้ดีมากจนกระทั่งเกิดโควิดนะผมคิดว่าจีนนั้นเป็นผู้เล่นที่สำคัญเลยนะบนโลกใบนี้ทรัมป์นะครับได้มีการพูดถึงปัญหาชายแดนของอินเดียและก็จีนบอกว่าโอ้รัฐมนตรีนเรนทราโมดีที่ทำเนียบขาวนะครับเมื่อผมมองไปที่อินเดียเนี่ยผมเห็นการปะทะกันที่ชายแดนเนี่ยซึ่งมันค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับและผมก็คิดว่ายังคงดำเนินต่อไปหากผมสามารถช่วยได้นะครับผมก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นนะครับควรหยุดได้แล้วนะครับอันนี้คือคำกล่าวของทรัมป์บอกว่าเฮ้ยไปตีกันทำไมบริเวณชายแดนอินเดียกับจีนน่ะแต่ทว่าครับทางประเทศอินเดียนั้นได้มีการตอบข้อเสนอของทรัมป์กลับไปต่อประเทศจีนนะครับบอกว่าอินเดียปฏิเสธข้อเสนอของทรัมป์ครับโดยเป็นการปฏิเสธแบบโดยอ้อมแล้วกันนะครับ โดยอินเดียนั้นยืนยันที่จะมุ่งมั่นนะครับที่จะใช้แนวทางทวิภาคีในการจัดการกับเรื่องนี้นะครับคือไม่เอาจะจัดการของฉันเองไม่ต้องมายุ่งกับฉันนะอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งอินเดียก็บอกว่าไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรกับเพื่อนบ้านเราก็ใช้แนวทางทวิภาคีในการจัดการปัญหาเหล่านี้เสมอนะครับวิกรมมิศรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะครับกล่าวในระหว่างการแถลงข่าวภายหลังการเยือนสหรัฐนะครับเป็นเวลา 2 วันของนายกรัฐมนตรีโมดีนั่นเองนะครับโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็ยังมีการพูดถึงบทบาทของจีนในการยุติสงครามรัสเซียกับยูเครนอีกด้วยทรัมป์นะครับได้มีการแสดงจุดยืนต่อประเทศจีนครับโดยกล่าวว่าประเทศนี้สามารถมีบทบาทสำคัญในการยุติขัดแย้งนะครับระหว่างรัสเซียและยูเครนได้ผมไม่อยากไร้เดียงสานะครับแต่ในฐานะผู้นำผมคิดว่าเรามีความใกล้ชิดกันมากนะอเมริกากับจีนเนี่ยใช่เลยและผมคิดว่าจีนนั้นเป็นผู้เล่นที่สำคัญมากในโลกใบนี้ผมคิดว่าพวกเขาสามารถช่วยให้เรายุติสงครามยูเครนและก็รัสเซียได้นะอันนี้คือคำกล่าวของโดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่งบักทรัมป์เนี่ยก็ยังเน้นย้ำนะครับถึงความสำคัญของความร่วมมือด้านการทูตระหว่างมหาอำนาจระดับโลกอีกด้วยนั่นก็คือประเทศจีนครับประเทศอินเดียรัสเซียและก็สหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็บอกว่าพวกเราทุกคนนั้น จะสามารถอยู่ร่วมกันได้เรื่องนี้สำคัญมากนะครับดูเหมือนว่าทรัมป์ตอนนี้แกจะไม่สนหน้าอินหน้าพรหมไม่สนเนโต้ไม่สนยุโรปอะไรเลยแกนั้นจะสนแค่มหาอำนาจบนโลกนะครับคือจะจับมือแค่มหาอำนาจเพื่อที่จะปกครอง around the world หรือว่าโลกใบนี้นั่นเองล่ะครับซึ่งถ้าเกิดว่าอินเดียเขาโอเคตกลงนะครับแต่ถ้าว่าอินเดียเขาก็มีข้อขัดแย้งกับจีนรัสเซียเขาก็มีข้อขัดแย้งกับยูเครนถ้าเกิดทรัมป์จะจับมือพวกนี้ข้อขัดแย้งเนี่ยเขาก็ต้องปล่อยให้มันตีกันไปเองนะครับซึ่งเราก็มาดูกันว่าทรัมป์เนี่ยเขาจะทำได้หรือเปล่านะครับโดยที่การร่วมแถลงข่าวนะครับกับ โมดีนะครับทรัมป์ได้มีการประกาศว่าเขาและโมดีนั้นตกลงครับตกลงที่จะช่วยให้อินเดียนั้นนำเข้าน้ำมันและก็ก๊าซจากสหรัฐนะครับมากขึ้นเพื่อลดการขาดดุลของวอชิงตันนั่นเองในการกล่าวต่อสื่อมวลชนนะครับทรัมป์กล่าวว่าภาษีนำเข้าที่อินเดียกำหนดกับสินค้าบางรายการของสหรัฐอเมริกานั้นไม่ยุติธรรมอย่างยิ่งและเข้มงวดมากเกินไปนะครับคือตอนเนี้ย ทางประเทศอินเดียเนี่ยคือได้ทั้งขึ้นทั้งล่องเลยนะเพราะว่าน้ำมันนะครับรัสเซียนั้นโดนคว่ำบาตรใช่ไหมแล้วก็ขายไม่ได้อิหร่านโดนคว่ำบาตรนะครับแล้วก็ขายไม่ได้น้ำมันไปไหนนะครับสองที่นี้ก็ไปจีนไปอินเดียนะครับแล้วทีเนี้ยจีนก็เอาไปขายต่อนะครับให้กับยุโรปอินเดียก็เอาไปขายต่อให้กับยุโรปแต่ถ้าว่าจีนก็ยังโดนภาษีจากสหรัฐเล่นงานหนักอยู่แต่ถ้าว่าอินเดียสิครับอินเดียตอนนี้ได้น้ำมันราคาถูกมาจาก2ชาตินี้แต่ถ้าว่าครับทรัมป์นั้นก็อยากได้อินเดียครับเข้าไปอยู่ในฝักในฝ่ายของเขานะครับโดยที่จะขาย F-35 ให้อะไรต่างๆนะครับแล้วก็จะเหมือนจะดึงอินเดียนะครับเข้าไปอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของอเมริกาแต่ถ้าว่าอินเดียนั้นเหมือนจะไม่เล่นด้วยนะครับแต่ว่าทรัมป์ก็เอาข้อเสนอต่างๆนะครับมายั่วยวนไม่ว่าจะเป็นการลดภาษีก๊าซพลังงานที่จะส่งเข้าไปยังสหรัฐอเมริกาหรือแม้แต่การช่วยเคลียร์ปัญหานะครับข้อพิพาทระหว่างชายแดนกับประเทศจีนซึ่งส่วนตัวแอดมองว่า ถึงแม้ทรัมป์จะไม่ลดภาษีอินเดียก็ยังได้กำไรอยู่แล้วเพราะว่าก๊าซธรรมชาติที่อินเดียได้รับมาเนี่ยมันได้รับมาในราคาถูกนะครับถูกแบบตะโกนนะครับเพราะว่ารัสเซียนั้นเขาไม่ส่งให้ใครได้แล้วนะครับยกเว้นจีนกับอินเดียแล้วอิหร่านก็เหมือนกันนะครับยกเว้นจีนกับอินเดียแล้วทีเนี้ยน้ำมันที่มันเข้าไปกองอยู่ตรงเนี้ยนะครับเขาจะส่งออกไปเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าจะโดนภาษีหนักแต่เขานั้นก็ยังมีกำไรที่มหาศาลอยู่ดีนะครับถึงแม้ว่าทรัมป์จะลดภาษีลงไปนะครับอาจจะได้กำไรที่มากกว่าแต่ถ้าว่ายอมแลกกับอินเดียนั้นต้องไปซบอกประเทศอเมริกาเนี่ยส่วนตัวแอดมองว่าประธานาธิบดีโมดีเขาไม่น่าจะเอาอะไรแบบนี้หรอก และนี่แหละครับเป็นการตอกกลับของประธานาธิบดีประเทศอินเดียต่อโดนัลด์ทรัมป์บอกว่า เอ็งนั้นไม่ต้องมายุ่งกับข้าหรอกข้านะดูแลตัวเองได้ประเทศจีนอะไรพวกนี้ข้าจัดการได้ข้าเป็นมิตรที่ดีแล้วตกลงกันด้วยทวิภาคีไม่จำเป็นต้องมาเป็นตัวกลงตัวกลางอะไรแบบนี้หรอก เฮ้ยนี่มันอินเดียหรือสุพรรณกันเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวเรื่องนี้นะครับการที่อินเดียตอบกลับไปยังประเทศอเมริกาแบบนี้มันส่งสารอะไรหรือเปล่าแล้วเพื่อนๆคิดว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นประเทศอินเดียเนี่ยจะรับข้อเสนอนี้หรือไม่นะครับแล้วเพื่อนๆนั้นจะจัดการปัญหาชายแดนกับจีนยังไงโดยที่ไม่ต้องพึ่งสหรัฐอเมริกาก็ลองแสดงความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆนะครับผ่านใต้คอมเมนต์เลยแอดรออ่านความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆทุกคนอยู่นะครับยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยแล้วกันนะครับและที่สำคัญนั้นอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่แอดจะนำมาอัปเดตและเสนอให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันในอนาคตต่อไปข้างหน้าด้วยละครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อไว้เจอกันใหม่ EP นะสวัสดีนะจ๊ะนายจ้าบ๊ายบาย